ทำไมสายมูเหมือนกัน บูชาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้เคียงกันถึงได้รับผลลัพธ์ไม่เท่ากัน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามนะครับ ก็ออกแนว Q&A นิดนึงที่มีหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามานะครับว่าบางคนเนี่ยสายมูเหมือนกัน ทำเหมือนกับอีกคนนึงเลยที่เป็นเพื่อนเนี่ยแต่ทำไมผลลัพธ์ชีวิตเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ มีคนถามกันมาเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่สมัย รุ่นตั้งแต่ผมเรียนวิชาพวกโหราศาสตร์อะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้จริงๆเนี่ยมีอยู่หลายเหตุผลเป็นเพราะอะไร นะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ข้อที่1เลยก็คือ ความสม่ำเสมอไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบางคนเนี่ย นับถือองค์เทพแต่ละคนเนี่ยนับถือองค์เทพไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยที่มากับเพื่อนหรือมากับแก๊งอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะมาด้วยแบบนับถือองค์เดียวกันน่ะอย่างสมมุติถ้า บูชาท้าวเวสสุวรรณอย่างสมมุตินะก็จะบูชาท้าวเวสสุวรรณกันทั้งคู่หรือใครที่มากันหลายๆคนมาเป็นกลุ่มเนี่ยก็บูชากันทั้งกลุ่มนะครับแต่ว่าความสม่ำเสมอที่แต่ละคนสวดเนี่ย สวดไม่เท่ากันแน่นอนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะสวดวันละแค่ ครั้งเดียวนะครับบางคนอาจจะสวดวันละ2ครั้งก็คือเช้าเย็นหรือบางคนเนี่ย อาจจะสวดเมื่อมีเวลาว่างทุกครั้งนะครับคือความสม่ำเสมอไม่เท่ากันแน่นอนว่าอานิสงส์ของ การมูเนี่ยก็ไม่เท่ากันอีกนะครับดังนั้นเนี่ยการสวดพระคาถาเนี่ยให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะบ่อยได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องแรกเลยนะครับความสม่ำเสมอเนี่ยต้องมาก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยสวดทุกครั้งเมื่อว่างนะครับบางคนถามอ้าวแล้วอยู่ที่ทำงานอ่ะทำงานมันก็มีช่วงเวลาที่ว่างนะครับมีช่วงเวลาที่ พักอะไรพวกนี้นะครับทำยังไงก็สวดในใจนะครับสวดในใจเนี่ยหลายคนคิดว่าเอ้ยมันจะศักดิ์สิทธิ์หรอสวดในใจบางคนอาจจะคิดว่าแบบ มันจะได้ผลไหมอะไรแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยสวดในใจเนี่ยถ้าตั้งใจอาจจะได้ผลมากกว่าคนที่สวดพึมพำพึมพำซะอีกนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวว่าสวดออกเสียงหรือสวดในใจไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่ความตั้งใจนะครับถ้าเราตั้งใจสวดในใจเนี่ยอาจจะศักดิ์สิทธิ์กว่าคนที่ออกเสียงก็ได้นะครับอย่างแรกคือความสม่ำเสมออันนี้สำคัญที่สุดนะครับยิ่ง สวดบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับการที่เราไม่ปล่อยจิตเราให้มัน หลุดไปคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นการฝึกจิตไปในตัวด้วยนะครับข้อที่2คือความสะอาดของจิตผู้ที่เป็นสายมูนะครับบางคนเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีเมตตานะครับแผ่เมตตาหรือว่าคอย ทำความดีอยู่เสมอนะครับในขณะที่บางคนเนี่ยที่เพิ่งจะเป็นสายมูหรือว่ามานับถือองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้บางคนอาจจะเพิ่งมาเป็นสายมูใหม่ๆก็อาจจะยัง จิตใจเนี่ยอาจจะยังต้องปรับกันก่อนนะครับคนที่มีจิตใจที่สูงกว่าเนี่ยสวดจบเดียวเนี่ยเหมือนคนที่จิตใจที่ห่างกันเนี่ยหลายจบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการฝึกจิต ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับคือถ้าเราฝึกนั่งสมาธิฝึกเดินจงกรมอะไรพวกนี้ให้จิตใจเรามันสงบแล้วก็ผ่องใสอยู่เรื่อยๆเนี่ยบางทีเราสวดคาถาแค่จบเดียวนะครับแค่จบเดียวเนี่ยอาจจะมากกว่าคนธรรมดาสวดเป็นร้อยจบดังนั้นเนี่ยขอให้คนที่เป็นสายมูเนี่ยลองฝึกจิตดูนะครับปฏิบัติถ้านั่งเยอะไม่ได้เนี่ยใหม่ๆก็อาจจะเอาวันละ1นาทีก่อนนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะขำโอ้ย1นาทีใครๆก็ทำได้วะ แต่เชื่อไหมครับ1นาทีทุกวันเนี่ยมีคนทำไม่ได้นะครับ1นาทีอ่ะแต่ต้องทุกวันนะ ต้องทุกวันนะไม่ใช่ว่าแบบฝึก1นาทีครั้งเดียวจบอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ เรา สายมูเนี่ยจะให้มันเห็นผลได้รวดเร็วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง ฝึกจิตใจควบคู่ไปกับการมูด้วย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่หลายๆสำนักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงสักเท่าไหร่นะครับการฝึกจิตใจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับข้อที่3เนี่ยก็คือการถวายของบูชานะการถวายของบูชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับใน การที่เราได้รับพลังหรือได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยิ่งเราถวายของบูชาที่ประณีตอาจจะประณีตในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นของแพงของมีมูลค่าสูงนะครับ บูชาเท่าที่เราไหวนะครับแต่ว่าของประณีตเนี่ยคือของที่เราจัดหามาอย่างตั้งใจนะครับด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับถ้า เราจัดหามาอย่างตั้งใจแล้วก็ของที่บูชานั้นเนี่ยเป็นของที่ดีนะครับดีแบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนี่ยอันนี้ก็มีอานิสงส์แรงนะครับแต่ว่าถ้าหากเราจัดมาแบบ ซื้อบางทีเนี่ย มันจะมีบางร้านขายเป็นชุดๆนะครับถ้าเราไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยแบบซื้อสุ่มๆร้านไหนก็ได้แบบไม่เลือกไม่เช็คอะไรเลยอย่างเงี้ยอานิสงส์ก็ไม่แรงนะครับแต่ถ้าจะซื้อเป็นชุดเนี่ยขอให้ตั้งใจเลือกนิดนึงนะครับเลือกให้ประณีตเวลาจะบูชาองค์เทพที่คุณนับถือไม่ว่าจะเทพองค์ไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณเลือกแบบประณีตแล้วก็ตั้งใจนิดนึงนะครับซื้อเป็นชุดได้แต่ว่าก็ต้องดูว่าสวยไหมละเอียดไหมหรือว่าที่เราเลือกมาเนี่ยบางครั้งเป็น ของกินนะครับบางครั้งเป็นพวกดอกไม้ หรืออะไรพวกนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะครับให้เราเลือกแบบตั้งใจที่สุดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการที่จะเป็นสายมูนะครับแล้วก็ข้อต่อไปข้อที่4นะครับ ก็คืองานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน ถ้า คุณทำงานที่ ขึ้นตรงกับชั่วโมงอย่างเดียวเงินที่คุณได้ขึ้นตรงกับชั่วโมงอย่างเดียวอันนี้ผมพูดตรงๆว่าเห็นผลยาก ยกตัวอย่างเช่นคุณทำงานสมมุติว่าทำงานร้านอาหารแล้วกันนะครับสมมุติคุณทำงานได้1ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงละ50บาทนะครับถ้าคุณจะมีรายได้เดือนละแสนเนี่ยอันนี้เราพูดตรงๆว่ายากมาก นะครับ เพราะว่าชั่วโมงละ50บาทเราทำอย่างมากวันหนึ่งก็10-12ชั่วโมงวันละ600นะครับ10ทำทั้งเดือนเนี่ย 20-30 วันเนี่ยก็ หลักหมื่นนะครับแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการหรือหาอะไรทำเพิ่มเนี่ยบางคนอย่างเลิก จากงานประจำมาหาอะไรทำเพิ่มนะครับงานที่มันไม่ขึ้นกับเวลายกตัวอย่างเช่นขายของออนไลน์อันนี้ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์แล้วก็ฝีมือในการขายของเรานะครับบางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์บางคนอาจจะ มา ทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ที่มันไม่ขึ้นกับเวลานะครับทำงานที่ได้เงินไม่เท่ากับเวลา คือไม่เกี่ยวว่าทำงานกี่ชั่วโมงเกี่ยวกับความสามารถของเราถ้าเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเห็นผลได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเพราะว่า งานที่ทำเนี่ยหลายๆสำนักเนี่ยก็ไม่ค่อยได้บอกกันหรอกนะครับจริงๆถือว่ามีผลมากนะครับสำหรับการมูยกตัวอย่างเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยอันนี้จะเห็นผลค่อนข้างชัดนะบางคนเนี่ยมูไปแบบบูชาองค์เทพอะไรพวกนี้ค้าขายดีขึ้นก็คือเงินเนี่ยเข้ามือเขาโดยตรงนะครับคือเจ้าของกิจการเนี่ยไม่ได้นับว่าทำงานวันละกี่ชั่วโมงแต่นับสินค้าเป็นชิ้นที่เขาขายออกไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยในยุคนี้นะครับยุคโควิดเนี่ย ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนอ่ะผมใช้คำว่าทุกคนอ่ะรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะคือต้องมีงานมากกว่า1งานนะครับเพื่อความอยู่รอดในยุคนี้นะครับการมีงานมากกว่า1งานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากอาจจะไม่จำเป็นต้องหาได้ในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าก็จำเป็นที่ต้องศึกษาเหมือนเรื่องบันไดหนีไฟครับคือเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ บ้านแบบใหม่ๆที่เราไปซื้อตามโครงการหรือหมู่บ้านน่ะส่วนใหญ่จะมีบันไดหนีไฟนะครับบันไดหนีไฟเนี่ย เราไม่ได้ ใช้วันนี้ก็จริงนะครับแต่เราต้องทำไว้เพราะอะไรเพราะว่า วันหนึ่งถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดไฟขึ้นมาเนี่ยไฟลามไฟลุกไฟไหม้อะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าไปทำวันที่ไฟไหม้เนี่ยไม่มีทางได้ใช้ครับ สร้างเสร็จไม่ทันแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยบันไดหนีไฟเนี่ยคืออาจจะ ไม่ได้ใช้ตอนนี้แต่ต้องสร้างไว้ก่อน ก็คือ ถ้าเราสร้างไว้ก่อนเนี่ยพอเกิดเหตุฉุกเฉินใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เราไปสร้างในวันที่ไฟมันลามมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับ อันนี้สำหรับทุกคนเลยอันไม่ใช่แค่สายมูแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการมีงานหรือการหาอะไรทำเพิ่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่จำเป็นในยุคนี้มากๆนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ